ไป
สบายดีเบิดทุกคนไปห้อยดอกไม้กับสาวๆกันกับเจเจี๊ยบพี่น้อง
สวัสดีค่ะเบิ่งเด็กไอ้สาวๆห้อยดอกไม้
แม่น
เออเครื่องประดับพระเจ้าเอง
มื้อมื้อแห่นะเฮาเฮารู้แล้วเฮาสิเฮ็ดได้
เป็นได
ในเมื่อว่าอันใส่อันเสื้อเสื้อแขนสั้นแม่นบ่
อืม
ก็ใส่เสื้อดำทับไปแล้วก็กลมกลืนกับอันนางแห่ไปเลย <laughs> จะได้กลมกลืนกันไปเลย ได้ใส่เสื้อดำทับไว้ อืม ในเมื่อชุดเจ้าก็ใส่ชุดราตรีไปนะเขาก็สิใส่เสื้อดำ
ฉันบ่ใส่ราตรีนะคะมื้อนั้น
เป็นอะไร
มันเปลี่ยนใจเลย
เป็นชุด
เย้ยฟ้าท้าฝนค่ะมันแดดใช่ไหม
แดด
ใส่โชว์ไปเลยค่ะ
แม่นบ่
โอ้
ไปใส่หยังซะ
ใส่โชว์พุงไปเลย
ชุดว่ายน้ำบ่
เออแต่แนมเบิ้งมือแห่ค่ะฉันยังไม่บอกนะคะช่วงนี้
น้องฟ้า น้องฟ้าเด้อื้อสายหัว ไปผู้สุขทุกคนไปเบิ่งสาวๆอันกำลังห้อยดอกไม้กันเนาะบ๊ายบายน้องฟ้าห้อยดอกไม้ก็อยู่ห่มไม้พี่ละป้านมะขามคือโดกแท้เจ๊ปุ๊ยังย่างอยู่มะขามสมบ่
ไป
เจี๊ยบพากันเว้ากันบ่บ่เฮ็ดย่อย มีแต่ปักใส่ข้าวเกี่ยว
บ่ย่อยบ่
บ่ย่อย บ่ย่อยบัดละกันนี่มันย่อยลงไป
บ่ให้เขาเอาย้อยบ่ วัยรุ่นนะบ่ให้เขาเอาย้อยบ่
ย่อยแต่ว่ามันจะงาม
อะไรย่อยแล้วของงาน
เนาะ
เออ
ของข่อยบ่ไหวเฒ่าแล้วข่อยสิใส่ตะโกเก้าเอาได้เจี๊ยบข่อยนะ
อืม การว่าจะใครมันอันนั้นน่ะอันห้อย
แล้วก็สิใส่คออยู่ดอกว่าบ่ใส่ก็ดิ
เอาดอกดาวเรืองนั่นใช่ทั้งก้นนี่แล้วก็เอาซี่ดอกห้าดอกกับดอกดาวเรืองก็พอกันว่า
เออ
เออเงินคืองามแต่ว่า
อันผู้ผู้หนึงสองดอกฮะผู้หนึงสองห้อยนะท่านนะ
เออ ห้อยเป็นอันซองห้อยแล้วไปผูกร่วมกัน
อืม อืม เออ ไปผูกติดกันน่ะมันย้อนลงนั่น
อืม
มันจะงาม
เออเฮ็ดเราแล้วดอกไม้มันเลือกหลายหนึง
ห้อยโลดฮะ
ห้อยโลดบ่
น้อยต่ออีกนะแม่
เออ
ห้อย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  <coughs>
ห้อยห้อยห้อย
เอ้ย
เอาดอกดาวเรืองมาใส่ต้นมันดอก
ปุ้ ย
อันนี้
หนึ่ง
เมื่อยเด้อเอื้อเอ้ย
แล้วเดี๋ยวดิ
เมื่อยเลยนะ
นิ้ง
ป้า
สบายดี
กำกึ่งอะได้นี่คันห้องข้องใส่คอนี่
ก็ใส่คอหุ่นอันนี้ใส่คออันนี้นะ
นะคันบ่ เอาอันนี้ใส่คอบ่
เออ
ใส่คอใส่ใส่นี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 ่
เออใส่
แต่ข้อกับเจ้าพวกเก้า
<laughs> เจ๊เจี๊ยบคันเจ้าใส่หลายๆเนี่ยเจ้าฮู้บ่ว่าอีหยัง
จานพระครูเลยบ่
<laughs> จะคล้ายๆกำกึ่งจะแม่กวนอินเลยนะ
บ่เจี๊ยบพอเฮ็ดตัวนี้ก็ผัดเกี่ยวใส่ผมมันก็งามอยู่ได้
เออเที่ยวใส่กันก็งามอยู่แต่ว่าอยากให้มันมีย้อยลงกันจักหน่อย
ให้มันมียอย
มีย้อยกระซัดเฮ้ย
ห้อยห้อยอ้าวบ่ยากดอกนะมันบ่หลายดอกมันห้อยไปไอ้อันนั้นน่ะอันนี้
ห้อยอะพอน้อยๆนี่นะสองสามคู่กัน
อ้าวหาว่าห้อยย้อย
อืม
ย้อยพี่ปอบนี่คือบ่เอาหลายเถอะ
น้อยก็เดี๋ยวเอาน้อยหนึงเนาะ
ยังเว่าอยู่ให้เอาอัน หนึ่งดอกดาวเรืองก็ดอกห้ากละสี่ดอกก็เป็นห้าดอกกับดอกดาวเรืองผู้หนึ่งสองห้อย
ยาย เจ้าคือเว้าคักแท้
เฮ็ดให้มันเบิ่งแหน่ให้ลุกลุกลุกไปเฮ็ดให้มันเบิ่ง
เอาลุกลุก
เฮ้ยเอามาเบิ่งเข็มน่ะ
ลุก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 ลุ
เออ
ของแนวมาจากนั่งนะบอกจะชิมแล้วนี่นะ
นูนะอร่อย
คือบ่เป็นใช่ปะ
เออ เขาบ่เป็นกับลูก
เออ เจ้าผู้เคยพอนเคยอันนั้นน่ะเฮ็ดเบิ่งก่อนน่ะ
ใช้ได้นะมาดู
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
มาดูแอบผาย
นี่เลยผ่านยาก
ว่าไว้คอคอหัวมึงน่ะ
เออให้เขาเบิ่งในตู้
เอออันนี้ใส่คอบ่
เออ
เจ็ดข้อก็ใช่เก้าแดงน้ำลาย
เป็นสีซับสีหนึ่งงามได้
ลานลาน
กูยานเข้าขวดเข้าเขียนเมื่อหอดน่ะมันสิบอกไม่มีน่ะ มันจะลูกออกหมดบ่
แม่มันเหี่ยวเด้บ้ากำปุ่นแล้วเนี่ยยังก็ จะไม่กดอีอันห้อยอัน
อ้าว
ลูกตุ้มนี่นะ
ค่ะ
ยังยาย
ย่อยเลยย่อยแน่
ตัวคือเจ๊เอาเฮ็ดคือเจ๊นะ
บ่แม่นเจ้าแม่กุนอิมมันเป็นเงาะป่า
นี่งอป้าบ่มันบ่แม่นดอกไม้แดงไหน
ทุกหมุด
พอเรากินอันนี้เลย
กระลูดลงเลย
โอ้ยอยากนั่งดิ
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อ
นอนตัวนั่ง
ไว้มันเหี่ยว
ตัวซับสีคืองาม
ตูนั่งตัวนอน
สีบ่หลาย
ตัวนี้ก็ใช้สะ
เละเอาแล้วมันเละเอาเลยบ่แม่นว่านั่งบ่แม่นว่านั่งอยู่ดีๆเด้อเตียงนั่งทุ่มเลย
บ่ครับ
บ่ฮักบ่
คือคือบันหน้าอันนั้นนะห้างห้างนะ
เดี๋ยวตู้มันนึงเอาสามอันนึงเอาสองคู่
เข็มผูก
บ่เอาอีกเอาอีก
นี่ขานะเขาไม่เถาอันนี้ดิหมูอันนี้เขาเอ้ยพุ่มนี่
โอ้ยไปกอง
ไม่เป็นยังเฮ้ย
ลงอีกดอกหนึงอ่ะ
เตียงเตียงค่าฮักนี่แล้ว
เอามันอันนั้นมัน
มันคู่
มันลื่นกันเด้ออยู่
มันเองมันล่มบ่
ให้ย้อยมันรุดลื่นกัน
เออ
นั่งย้อนนั่นนี่ได้นั่งย้อนขาคือดูมันลงมันติ่งได้ป่ะดี
เออ
ขอเตียงนี่ทับติ่งใช่ตรงนี้
เจ็บแล้วบ่
ด้วยนี่พกเข็ม
พอบ่
อีกอันนึง
บาดจะเจ็บแล้วมันบ่ได้ง่าย
โอ้ยเก้าเลยมันย้อนลงก็ไปซ้ำนี่มันไปเรียเอียงมันก็ต้นเล่นมานี่
ได้ดอกคนนั้น
เจ้าคือบ่ใช้ช้องเลยตุ้มดอกดาวเรื่องเจ้าใช้ช้องกลางอันนึง
ใส่
บ่แล้วของแล้วมันมันมีช่องพวงไหนอัน
ดอกดาวเรื่องตัวห้องอาเซบงามเลยดอกแดง
บ่นอเจี๊ยบมันจะงามพวงเดียวน่ะบ่งามอีได
นั่นน้องอาเซบงาม
ของแล้วเขายิบแล้วเราก็ต้องให้มันย้อยลงมาใส่กัน
อะเย็บเย็บเย็บสองอันเอา
เย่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 เสียเบิ่งนี่หกสิบแปดสิบร้อยกันเย่โลดบ่นะ
หกสิบแปดร้อยแล้วนี่คนแย่ที่มันสิเซ็ตเลยนี่
บ่หลายๆคนหมู่นี้เข้มว่างๆอยู่หมู่นี้
ดอกไม้ฮอดบ่หก
กูรู้ชา
โอ้มันบ่ได้ลายปานนั้นเลยนี่
เฮ้ยในสวนน่ะงาม
มันบ่ได้ลายปานนั้นเลยใช่เพราะมันมีอันนั้นแหละไปปลูกใจกับอันนั่นนะ
ร้อยซาว
อย่ามาห้อยเลย
คนจะคน
คนเสีย
คนสามสิบคนสามสิบคนนะ คนมาลายนะ คนสามสิบคน
สิบกว่าคนหนึ่งน่ะ
เจ็ดคนตรงมีทงอย่างเยอะ
ของบ่ได้ใช่ช่องเขาบ่ได้ใช่
สองอย่างใส่อย่างกูธรรมดาเลย
ข่าวใส่กุ๊ก
สองเท่าใส่กุ๊กขับท้าย
เอออย่าลืมเกี่ยวเด้ออย่าลืมเกี่ยวเด้อ
เกี่ยวเข่า
เออแต่ว่าเขาบ่มี
อยากใส่ดอกไม้เฮ็ดพอมันคือถือเกี่ยว
ถือเกี่ยวมาพร้อม
เออ
ผู้ได้พรบอดอันถือจังหวะก็เกาะข้อไปโลด
กูเลยยันมันบ่คือ
แขนมาตั้งซี่
มันถือเสียมคุณมันจะคือ
ทอดนะกะคันได้จักอันบาทก็นับบอกเลยแต่ขนาดนี้
ว่าเฮาก็
มันงามเลยพอดีแล้วนะ
ไปแต่ว่ามัน
ไปกันเองค่ะไปบ่ไป
ก็นับ
บ่ไปนั่งไหนก็ไปนั่งโลด
เอาอันแบบนี้
เจ้าว่าตัวเองผิดก็ไปไปต้องกัน
ของของของตีนฮะมันถือ
เออมันถือกันเลยแล้วก็แล้ว
กีกเอาอย่างเดียวห้องกีกลงทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนนับบ่นับ
มีถุงบ่ทางนั้นน่ะเอามาใส่ตู้เย็น
จะเสียตัวของเจ้าเขามา
บ่ใช่ตู้เย็นบ่ได้ได้ได้เหี่ยวได้
ปลูกร่วมกันมันในตุ๊บ
แต่ขนาดว่าเอาหมูแห้งเมื่ออันนั้นแหละ
นั่นแหละให้มันห้อยนะคะมัน
เฮ้ยใส่ใส่ก้นดำเลยเสียบ
ตาม
จักสิยากอีหยังเอาห้อย
ปลูกร่วมกันเลยตุ้มน่ะ
มานี่นี่ก็ผูกแยกไว้อันนี้นี่นี่เจ้าหนึ่งอันนี้อันนี้
ไปได้
ผู้หนึ่งอันนี้นี่นี่นี่
คอแล้วกีบดำแง่ได้เสียบพลาดได้บ่
ที่ดำนี่ผ้าใช้โลดที่กูเก้านั่น
เฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดนะ
มันเศร้า
เอาดิเอาดิอะ
คันผู้เฒ่าบอกแล้วมันลืมโลด
ภาพบรรยากาศห้อยดอกไม้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน
ตู้เย็นไว้อันใดพอเลย
พูดแหละเอาไปซูมเบิ่งสาวนิงกัน
เอาใส่ถุงแล้วเข้าตู้เย็น
งามบ่งามบ่
ไอ้ใส่คอบ่ตัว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 ใส่หัวได้สะ
ใส่หัวอันนี้ตัวสั่นนี่ดิตัวสั่นนี่ใส่หัวตัวยาวใส่คอ
แม่นวะ
คู่กันเลยบ่นะคู่กันยัง
คู่กันละ
เรือแล้ว
นับเรือเลยบ่เอาเรือไว้
ยังแต่ย่อยมันเท่านั้นนะ
เตือมันขาดเออ
เจ๊เจ๊ใช่อยู่บ่เจ๊
ร้อยยิบนี่นะเข็ม
มันยากบ่
เอามาเกี่ยวจับทุกอย่างมา
มันเหลือจังสิใส่
เนี่ยก็เฮ็ดไว้เห็นเพื่อเขาพอล่าเนี่ยสะ
เอานี่เอาขาวให้เองเนี่ย
เฮ็ดไว้เพื่อเขาเจ้า
ห้อยไปโลดน่ะหลายๆโลด
ห้อยไว้หลายๆโลด
เอาตัวได้ก็เอาเอง
จับไปแล้วจับ
พ่อเมื่อยพ่อบ่อยยังห้อยดอกไม้คือเพราะ
ไปแล้วยันดึง
อย่าเว่านะ
แม่นบ่ คน คนนี่เด้ซะ
คนที่เข้าห้อยน่ะติ
คือมานอนมาเหนียวอยู่
กูกูเกี่ยวแดดเกี่ยวนายนี่กูแห้งกระจายสิเมื่อยกูสู้แต่ว่า
เหมือนกันแหละ
โอ้ย
เอาเดี๋ยว
ภาพบรรยากาศอยู่ อันนี้สิเป็นศาลากลางหมู่บ้านเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะเออตู้แล้วจึงจะได้ซองห้อยเลยนะ
เออห้อยนั่นแหละอ้อ
โอ้ยหัวพระอันมาห้อยอันนี้นะให้มันเรียกมา
แม่ความ
ห้อยย่อย
ข้าวห้อยมันแล้ว
บ่ต้องคิดไปห้อยหมอห้อยไหม้ดอก
ดอกฮัก เก็บจากทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเบิดซุผู้ซุคน
เด็กน้อยเบียร์มานี่
เอาหัวมันลง
เอาพี่เข็มน่ะไผไผบ่มีเข็ม
เอาหัวมันลงแล้ว เอาคนมันขึ้นเข้ากลาง
ห้อยเป็นอยู่บ่นิ้ง
เป็น
คนนั้นมันเอาแถวออกสองนั่นแหละ
โอ้ย มันคือมืด
ห้อยจนได้บักหลาย
มื้อแลงบ่ไปเล่นสไลเดอร์บ่
เล่นสไลเดอร์อีกแล้ว
อยากเล่นสไลเดอร์อีกเนาะ
โอ้ย
เมื่อวานกูก็ไปหาลูกกูหามือ
เออแผนเพิ่นแผนเพิ่น
มื้อมื้อวานนี่ก็เล่นได้
แผน
เด้อผู้ใด
ยินบ่มื้อวานนี่ก็เล่นได้
เออเขาเบิ่งอยู่
พาเด็กน้อย พาเด็กน้อยมาเล่นแล้วก็ขึ้นไปเล่นสักบาทหนึ่งสองบาท
เราแล่นลงมาเลย
อือๆ
ไปมาเลย
มันก็เรียนเล่นตะผาย
มันสั่นโพดบ่จักนิ้งแบบนี้
เ
ฮะ
เน้นหน่อไม้แต่
พอดีแล้วงามเลย
สั่นโพดบ่จัก
เครื่องเดียวแล้วนะแน่เล่นตะผาย
งามแล้วพอดีจังเลย
ว่าพื้นแอบนั่น
เออ
เบิดมือเลยเด้มื้อนี้ไปหาเก็บเลาะตามทุ่งตามท่าเลย
โอ้ย
ดอกไม้นี่
คือบ่ขึ้นไปเก็บเอาอยู่พู้นน่ะ ลืมเจ๊เจี๊ยบสั่งอยู่
เออ
มื้อนี้น่ะ สติสตังค์บ่ค่อยมา เห็นบ่อันทางอันสามแยกน่ะนิง
อืม
เออสอง
เออนี่หันลายเด้เนาะ
สองขอบทางนั่น
เออ
เออ หลายขนาด
ไปอื่นยังเนาะ
เออ
พัดพากันไปเอาอยู่บนคึม
พู้น
เอ้าผู้ใดสู
พัดอะไรวะเสียของเขา
ได้จักย้อยล่ะยาย
นี่ได้ซี่ได้ได้
ได้สี่ย้อยแล้วบ่
อืม
สองย้อย
นี่ได้ซี่ได้
อืองามเลยพี่น้อง
โอ้ย
อิหยังเจ๊เจี๊ยบ เจ๊เจี๊ยบเป็นอิหยัง
อารมณ์เสียกับโทรศัพท์
อารมณ์เสียกับโทรศัพท์ โอ้ อันนี้สิเป็นห่ออันย้อยใส่อันหม้องเก้าผม
ใส่กุ๊กเก้า
เออ ใส่อิหยังก็กกเก้า
ใส่กุ๊กเก้า
เนี่ยใส่ตรงข้างข้างหู คนละสองย้อย
ฮัลโหล
สวยไหม
เออ ว่าจังได้
สวย
ห้าร้อยอะไรห้าร้อยบาท โอนมาแล้วบ่ โอเค โอเค ได้ เออโอเค
เป้ไม่ว่านำแน่บ่โทรหาข่อยจักเทื่อเลยนะ
ก็ไม่ได้กินเหาะเธอ
เนาะเขาบ่ได้กินฮอดเราโทรหาก็บ่ยอมรับ
กินเหาะแต่อำมลา
ไป จนไม่ได้ฮอดเวลามาหาแม่อยู่พี่น่ะอยู่สวรรค์
เอาไป เออ แม่อยู่สวรรค์
ถ้าข้อยยังบ่ได้เวลาสิโอนเงินให้เจ็บๆอยู่เงินอยู่แต่พุ่นข้อยก็ไม่ได้เอาได้ครับ
เออ เออ เป็นอะไรแม่นะ
ยังบ่ทันดีโอ้ยยังอันนั้นอ่อนๆแน่ๆอยู่นะ
เป็นโรคอิหยัง
กลับคันว่างก็ลงมาแม่อยู่วัดป่าไผ่นี่ใกล้ๆนี่นะ
บ่เป็นโรคอิหยัง
เอ่อเป็นพยานเก่าแล้วก็เกี่ยวกับ ผู้ให้ <laughs> ไปเกี่ยวกับอันนั้นแหล้วแต่ชาติก่อนนั่นแหละผู้ญาติญาติก่อนเพิ่นแต่เพิ่นโต
เออ ผู้ใหญ่ตายายแต่ชาติก่อนอีกแล้วแต่ไปตรวจในหมอนะเขาว่าอันนั้นเป็นอันหยัง
โอ้ยบ่ได้ไปตรวจหมอเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับชาตินะ
เอาไปเจี๊ยบคุณนะ
เออ
ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นดีแล้วไปซักหามีแห้งแล้วได้อยู่อันนี้มันบ่ได้เกี่ยว
เออ
อันนี้แบบเจ็บเป็นด้านแบบว่าพยาธิเข้าแล้วก็มีคนเฮ็ดหลายพอเพิ่น
อื
มาซัก
ม อืม
เข้า
อืมดึงมาให้น้ำนะโจ๊ะ
อืมอืม โอเค โอเค จะพ่อโทรไปแล้วบ่รับ
ดึงมาดึงมามาคามนะ
เฮ็ดบ่หยุด
ห้อยดอกไม้ กับสาวๆอยู่
สาธุทำบุญเพิ่นน่ะเด้อ
โดย
เดี๋ยวจะเอาเพื่อดอก
โอเค แล้วจะเอาเพื่อดอก
เบิ่งแม่
วันศุกร์ครับ
ให้หายไวๆเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
เออ หายไวๆจะได้ลงมาทั้งที่บ้าง
อ้าวแล้วสิไปเรียรอนี่ล่ะคันแม่ไข่หากจ้างโลดไป
สองอันแล้วมันสิละ
เออ
ให้เราสาวก่อน
ให้เราสาวสากรจังลงมา
เออ
มันดอกมันง่าย
เบิ่งแม่ก่อน เอาแม่ก่อน
เออ
เออเออเออ
เบิ่งแม่นั่นแหละ
โอเค
อ่าอยู่ดีมีแหงเด้อสำนี้แล้ว
ได้ช่องดอกช่องขาว
โดย คือกัน
โดยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้างเดียวไปจุ่มเดียวนั่นเออ
ให้มาหา
ได้อันเดียวงามกว่าเลยเจ็บ
ไอ้บ่
บ่งามอันเดียวน่ะบ่งาม
เจ้าบ่ได้ ครับบ่
เห็นไหม
สามบอก
เอาเลยเจ
สามโคเนาะ
นี่แหละพี่น้องบ่าวเอื้อคุยกับบ่าวเป๋น้อยหนึ่ง
เอามากินมาคามอีกเลยค่ะ
กินมะขามอีกแล้วบ่
เพื่อหน่อยแต่ว่า
โอ
อ้ยากกินส้มพี่น้องเอ้ย
ยหัน หันกล้องไปหาเจ๊เจี๊ยบก่อน
มันบ่สั่นพอบ่เนาะ
อืมเสียงหัวเราะอ้าวมันขมุนบ่ได้
อยากกินแท้นะเอาห่อเสร็จแล้วพอดีนี่เขาเลยนะ
โอ๊ยบ่กินดอกเฮาย้านท้องเสีย
มันได้คอย
พอ
คอย
บรรยากาศมันแบบเนาะพี่น้องคุมื้อนี้มีแต่คนท้องเสียบ่กล้ากินเลยล่ะว่านี่ก็ไปจอบเอื้อย เข้าสะโลม เข้าห้องน้ำเท่าใดเทื่อ
ท้องเสีย
อือท้องเสีย มีแต่ผู้ท้องเสียเพราะว่ามันอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอากาศเปลี่ยนแปลงไว
เอื้อเจเจก็ต้องเตรียมเงิน
แม่นมีแต่ผู้ท้องเสียคุมื้อ
ฉันก็นั่นอยู่หน่อยหนึง
แน่หากิน
มันก็เศร้าเลยเลย
มันอยาก โพดโพน้ำลายแตกเลยอืม
เอาชนะเอาพูดออกรถเอานี่นี่ตัวแรกแล้วนี่นะ
มาปอกปลูก
บ่อามุนเจ้าน่ะ
บ่นะ
ขนาดเดียวก็งามอยู่ได้เนาะ
ภาพบรรยากาศ
มันบ่งาม
ท่ามกลาง หอยดอกไม
ตั้ ดออกให้หยังมันเนี่ย
โอเคเนาะเบิดสุขสุขคน
มันสิกองกัน
มันบ่กอง
เจ้าเนื้อข่อยข่อยเนื้อเจ้าอ๋อ
บอกให้ผูกไว้แล้วไปจากนั้นแล้วจับเอา
อืม
เออ
คู่ไฟคู่มันโลดแล้วมันสำบาย
ผู้อยุเจี๊ยบเขาจะไปใช้ทงอย่างหรอกมันสิพันกันนะนี่นี่นี่พันกันนะนี่พันกันนะนี่เออ
มันเป็นพวกไปพวกมันอยู่
พวกเขา
มึงก็จะไปออกออกต่อพวกมันตี
อ่าเจ๊เอานี่
จับแต่พวกพวก
มัดไว้มัด
ไว้ดินะ
มันน่ะนะ
มัดมัด
ชิกินนี่
จับมัดไว้โลดนิ้ง
เออ
เออ โอเคเนาะเบิดสุขสุขคนคลิปนี้ก็บ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่แหละผายเออเอ็นใช่แหละบอนคัดอยู่นี่เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเจ๊เจี๊ยบนี่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องป้าป่าย
ดอกกองไก่
แจ่วบ่เผ็ดดอกว่าซั่น